ไอเนี่ยของมันไม่ใช่ของมันนะ
อันไหนครับอันนี้คือตัวไหน
ให้มันสูงขึ้น
อ๋อทำตกลงวันนี้ยังไงลองชี้บอกผมใหม่สิตรงไหน เอาลองชี้บอกอันไหนครับ
ไอตัวนี้ไม่ใช่ของมันแต่ว่าไอเปลี่ยนไอตัวนี้มันขึ้นสูง
ครับ อ๋อตกลง
ไอนี้ให้มันสูง
เดี๋ยวผม
สองข้าง
ดูคนขับมามันบอกว่านายบอกว่าจะทำให้เตี้ย แต่
ตามใจเจ้าภาพ
วัน นี้ตามใจยาย วันนี้จะทำให้สูงหรือเตี้ยครับผมจะได้ทำให้เลย
สูง
อ๋อเห็นรถซิ่งมาผมคิดจะทำให้เตี้ยเกือบแล้วเมื่อกี้
เอ๊ะ
วันนี้เองตามใจใครแน่นาย
ครับ
วันนี้ตามใจใคร
ตามใจยายเลยครับเจ้าภาพ
โอ้โห
แล้วแต่ยายเลยครับยายจะทำอะไรยายเชิญเลยครับจัดการ
เอาไอ้ตัวนี้ออกเนี่ย
ครับและดีใจไหมที่หลานบอกว่าตามใจ
ไอ้ตัวนี้ออกแล้วก็ เอาเปลี่ยนใหม่ให้ตัวไอ้โชไอ้เนี่ยให้มันสูง
ครับ โอเค
นั่นแหละ
สูงวันนี้สูงได้นี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้วันนี้หลานบอกว่าตามใจยาย แต่ก่อนมีแต่ยายตามใจหลานใช่ไหมแต่ก่อน
ไม่ต้องตามใจหรอกมันทำเองหมด เห็นไหมขา สตาร์ทก็ออก เนี่ยสตาร์ทขา
โอ้รถมันสตาร์ทมือยายยายจะสตาร์ทขาทำไมให้เปลืองแรง
มันสตาร์ทมือ โอ้ยของมันชอบเครื่อง
นะ ยายจะสตาร์ทขาทำไมมันเปลืองแรง
ถ้ายายรู้ว่าอีกหลายอย่างที่ไม่มีแกคงจะต้องลงทุนเยอะนั่น
สตาร์ทมือ ไม่แม่เขาเป็นคนออกเงินให้ ไอ้เก่าไง
สรุปนะครับต้องเปลี่ยนโช้คใหม่เพราะว่า
แล้วใครให้ยายขี่ด้วย
ตัวแป้น
เวลาเราไปไหนก็อีอ่ะ
ถ้วยรองสปริง ตกหายข้างหนึ่งนะครับ
แล้วเวลานั้นก็เด้งกึ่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 งไปโดนอะไรเนาะก็กึ่งอู้น้องแม่ไปเปลี่ยนใหม่เหอะ
ไม่มีขาย
แล้วไปไหนชอบ ขี่ไอ้คันเก่าอ่ะ
ยายได้โชคใหม่ด้วยวันนี้
เหรอ
ครับ
แพงไม่ว่าขอให้อย่าขี่แล้วตึ้ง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 
ไม่ผมคิดถูกแล้ว
ถูกก็ดีแล้วจะได้เข้ามาบ่อยๆ
ลืม ถ้ายายบอกว่าแพงไม่ว่านี่ผมลืมเลยเอากันเองอยู่แล้ว
เท่าไหร่
ให้ลองเสร็จแล้วเอาลงด้วยว่ามันพอใจ ยายแกมองแล้วพอดีไหมสำหรับยาย หลานไม่ต้องมอง ให้ยายมอง ถ้ายายว่าโอก็จบ นะครับพอได้โชคใหม่แล้วก็ดูสูงนะครับแต่แล้วแต่คุณยายจะมองมาว่าเป็นยังไง
ไม่รู้ไปดูคนขี่ดิ
หันหน้ามองกล้องนะยาย
ยายพอดีไหมดูไปนี่สูงกว่าเดิมไหม ยิ้มยิ้ม
ไม่ยิ้มไม่เยิ้มแล้ว
เอาลองเอาลงเอาลงดูสิ
มันไม่สวยเหมือนสาวแล้ว ร้อยอยากย้อนไปแค่ 10 ปีก็พอ
ปึ๊บ เอาหอลองนั่งยุบยุบไปยายดูหน่อยว่าเป็นไง หลานไม่เกี่ยวนะครับงานนี้เพื่อยายโดยเฉพาะ ถ้าเพื่อหลานอีกเรื่องหนึ่ง
ลองดูดิสูงแล้วมั้ง ลองขาตั้งดิ ตั้งเดียว
ไม่ล้มนะครับแต่ก่อนตั้งแล้วมันจะล้มไปทางนู้น ปกติแล้วครับ
ปกติไหม
โอเคเนาะ
แล้ววันหลังมาใหม่
ยายพอใจแต่หลานไม่พูด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ยายยิ้มหน่อยขอบคุณนะครับที่รับชม
เฮ้ย